ละมุด ละมุดลูกดกเต็มต้นเพราะ ปีนี้น้ำท่วมไม่ค่อยดกเท่าไหร่ อู้ ลูกเบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่มากเลย ลูก ข้างในลูก ลูกเบ้อเร่อเลย ละมุด ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เพราะว่าน้ำท่วม น้ำท่วม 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 ว้าว สุกแล้ว <laughs> ลูกใหญ่นะ ลูกก็เริ่มเลยขนุนขนุนลุงซัก ถ้าจะ น่าจะสุกแล้วนะ น่าจะสุกแล้วแหละเพราะว่ามันลูกก็เริ่มแล้วนี่ โอ้ยพี่น้องขนุนมันยังไง เนี่ยอันนี้มันล้นถิ่มเนาะ อันนี้มันล้นถิ่มมันเป็นลูกที่ว่าใช้ไม่ได้แล้วใช้งานไม่ได้ ฟองน้ำแข็ง ฟองน้ำแข็ง ชมบรรยากาศตอนเช้าเช้าบรรยากาศตอนเช้าเช้า อันนี้เอาเรื่องบรรยากาศตอนเช้าเช้าบรรยากาศสดชื่น ตื่นเช้ามาสดชื่นแจ่มใสนะคะ ชมนกชมไม้ด้วยกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงใหญ่นะจ๊ะเนาะ มะม่วงก้านสวยนะคะ ละมุด แค่นี้ก่อนนะคะ ลูกดกเต็มต้นเลย ละมุด แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า